ในช่วงที่ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับผิดชอบในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในระดับต่างๆของทางจังหวัดเราก็ได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสงฆ์และโรงพยาบาลประสาทเพื่อรองรับผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะคะ ทางทีมสื่อสารองค์กรของเราก็ได้ไปทำคลิปนะคะเพื่อเป็นการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 รวมถึงเป็นข้อมูลให้ประชาชนทั่วๆไปนะคะเพื่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์นะคะเราก็ได้เผยแพร่คลิปออกมาเป็นระยะระยะนะคะ ในแต่ละคลิปก็จะเห็นการทำงานร่วมกันนะคะเป็นภาพการทำงานร่วมกันของหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของทีมโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะหรือว่าฝ่ายเบื้องหลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานโภชนาการงานเทคโนโลยีสารสนเทศงานผ้างานกำจัดขยะแล้วก็หลายๆฝ่ายนะคะก็เป็นการสื่อสารเพื่อให้เห็นศักยภาพการทำงานของคณะรวมทั้งเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆค่ะ เมื่อเราได้ทราบข่าวว่าทางสถาบันรับรองคุณภาพ โรงพยาบาลองค์การมหาชนนะคะหรือ HA นะคะได้มีการจัดประกวดสื่อเกี่ยวกับเรื่องเล่าความประทับใจในการทำงานของบุคลากรในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะเราก็จึงได้ส่งภาพถ่ายพร้อมคำบรรยายรวมถึงคลิปที่เราได้ถ่ายทำไว้เนี่ยนะคะไปเข้าประกวดครั้งนี้นะคะ ผลการประกวดก็คือเราได้รับรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของรูปภาพประกอบคำบรรยายแล้วก็คลิปวิดีโอที่เป็นการสื่อสารการทำงานร่วมกันนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอเราได้รับรางวัลทั้งหมด3รางวัลนะคะก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับ1ในการประกวดคลิปนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2แล้วก็รางวัลชมเชยค่ะคลิปที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะก็เป็นคลิปที่ชื่อว่าความร่วมมือเพื่อชีวิตใหม่ในสถานการณ์โควิดนะคะก็เป็นคลิปที่เล่าเรื่องราวการทำคลอดฉุกเฉินในผู้ป่วยโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะ คลิปนี้เป็นการประสานความร่วมมือระหว่างทางทีมโรงพยาบาลเองห้องผ่าตัดทางหน่วยรับส่งผู้ป่วยรวมถึงอาคารสถานที่และคุณหมอในภาคส่วนต่างๆนะคะ คลิปนี้สำหรับความยากของทีมสื่อสารองค์กรก็คือเป็นความเร่งด่วนที่เราจะต้องเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์และเข้าไปบันทึกภาพความประทับใจที่จะเกิดขึ้นได้ครั้งเดียวนะคะก็ทำให้เราได้รับรางวัลชมเชยมาค่ะ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้รับการประสานว่ามีผู้ป่วยหญิงที่ครบกำหนดคลอด 39 สัปดาห์ แต่จากการตรวจพบว่าผู้ป่วยรายนี้มีการติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ทางโรงพยาบาลต้องมีการพยายามที่จะจัดการเรื่องการผ่าตัดคลอดให้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงสุดครับ
การผ่าตัดครั้งนี้ วิสัญญีแพทย์เลือกเทคนิคการฉีดยาชาเข้าสันหลัง วิธีนี้ไม่รบกวนการหายใจ ไม่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อ
ผู้ดูแลจำเป็นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งสองชีวิตนะครับคือทั้งของคุณแม่เองและก็ของลูกในครรภ์เพราะฉะนั้นก็เป็นความท้าทายอีกครั้งหนึ่งครับของบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลสตรีมีครรภ์ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิดนี้
การดูแลของทารกนะคะที่คลอดจากคุณแม่ที่ติดเชื้อหรือว่าสงสัยการติดเชื้อโควิดนะคะเราก็จะมีทีมเข้าไปดูแลเด็กตั้งแต่อยู่ในห้องคลอดนะคะแล้วก็จะเคลื่อนย้ายเด็กเนี่ยมายัง cohort ward โอกาสที่เด็กจะติดเชื้อจากคุณแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยน้อยมากนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็จะมีการเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการของเด็กทารกอย่างใกล้ชิด
ในส่วนของก่อนผ่าตัดเราก็จะมีการประสานงานกับทุกฝ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องหลังจากผู้ป่วยผ่าตัดเสร็จแล้วเราจะมีการดูแลผู้ป่วยโดยหน่วยของห้องพักฟื้นนะคะดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีเช่นกัน
ในนามของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขอขอบพระคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพวกเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อบริการประชาชนให้เกิดความปลอดภัยสูงที่สุดนะครับและเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
คลิปต่อมาเป็นคลิปที่ชื่อว่าคนคุณภาพสู่ความสำเร็จโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ 2 เป็นการเล่าเรื่องราวของการจัดตั้งโรงพยาบาลเสน่ห์ของคลิปนี้คือการร่วมมือของหลายๆฝ่ายในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามซึ่งอยู่นอกโรงพยาบาลของเราในการดูแลผู้ป่วยสีเขียวที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทางทีมสื่อสารองค์กรได้ถ่ายทอดภาพความอบอุ่นประทับใจรวบรวมเรื่องราวตลอด1เดือนได้อย่างครบถ้วน นับเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของการต่อสู้กับโควิด -19 ที่ตลอดชีวิตนี้เราอาจจะไม่พบเจอมันได้อีก
ช่วงเวลา 30 วันแห่งความท้าทายของภารกิจโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ 2 แห่งนี้ ได้แสดงถึงศักยภาพความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ จนทำให้เราสามารถ บรรลุภารกิจปิดโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ 2 แห่งนี้ได้อย่างสำเร็จและลุล่วงครับ
ทำงานมา 20 กว่าปีในด้านนี้ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้มาเซตโรงพยาบาลสนามในด้านของการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ รู้สึกมีความภาคภูมิใจค่ะ เป็นเกียรติประวัติของตัวเอง แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดโควิด -19 นะคะ เหมือนลูกหลานของเราค่ะ ต้องดูแลน้องเขาให้ดีที่สุด
บางวันที่เรารู้สึกท้อเพราะคนไข้มาตั้งแต่300กว่าคน มีวันหนึ่งน้องส่งข้อความมาให้กำลังใจเนาะพออ่านให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็ดีใจ ทุกคนก็ รู้สึก ตื้นตันเหมือนกันค่ะว่าแบบอย่างน้อยที่เราทำก็คือเราทำเพื่อเขา แล้วเขาก็รับรู้ได้ถึงที่เราส่งไปให้นะคะ
ขอขอบคุณพี่ๆทีมแพทย์ทีมพยาบาล แล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนนะคะ ที่ช่วยดูแลอำนวยความสะดวก มีข้าว มีน้ำ มีขนมให้ครบตลอด 14 วันที่อยู่ที่นี่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ
ขอขอบคุณพี่ๆคุณหมอนะครับ แล้วก็ทีมแพทย์ทุกคนเลยนะครับ ที่ดูแลผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมด้วยนะครับ ขอให้สู้ไปด้วยกันนะครับ
ก็อยู่โรงพยาบาลสนามมา 14 วันนะคะ ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยค่ะ พี่ๆดูแลดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูแลนะคะ
และคลิปที่ทำให้เราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือคลิปที่ชื่อว่า ICU Ward ผู้ป่วยโควิดระดับวิกฤต ICU โรงพยาบาลประสาทนะคะ ก็เป็นการประสานความร่วมมือในระหว่างกระทรวงก็คือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และของกระทรวงสาธารณสุขโดยโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่รวมถึงมีการประสานจาก Hospital Unit ของจังหวัดเชียงใหม่ในการดูแลผู้ป่วยโควิดระดับสีแดงนะคะ ความท้าทายของคลิปนี้คือการถ่ายทำจากสถานที่จริงเหตุการณ์จริงสะท้อนให้เห็นการทำงานของ ICU ในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตซึ่งเราจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของการติดเชื้อและสิทธิของผู้ป่วยภาพที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดถูกร้อยเรียงลงมาในคลิปสะท้อนให้เห็นศักยภาพการทำงานของคณะแพทยศาสตร์ผ่านการทำงานของคนคุณภาพ
ห้อง ICU ความดันลบของโรงพยาบาลประสาทเป็นความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลประสาทและคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หากมีการติดเชื้อเข้าปอดจะมีการประสานงานไปยังกลุ่มที่เราเรียกว่า Hospital Unit ของจังหวัด เพื่อจัดแจงแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วย ประสานงานในการส่งต่อนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาของ ICU โรงพยาบาลประสาท
ต้องมีความร่วมมือกันในการรับมือในข้างของการรักษาตั้งแต่คนไข้อาการน้อยปานกลางจนถึงขั้นอาการหนัก
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นำเอาหุ่นยนต์ดินสอเข้ามาใช้ในการดูแลผู้ป่วย
จะมีการประสานกันทั้งในแง่ของอุปกรณ์และระบบยาต่างๆที่จะหมุนเวียนทำให้การดูแลผู้ป่วยนะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่นและดีที่สุดครับ
ผมขอขอบคุณนะฮะบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา ขอขอบคุณนะฮะทางผอ.โรงพยาบาลประสาทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ แล้วเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
รางวัลที่ได้รับจึงเป็นการสะท้อนการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และทันต่อเหตุการณ์ของทีมสื่อสารองค์กร ที่จะนำเสนอเนื้อหาการทำงานของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ทีมสื่อสารองค์กรมุ่งมั่นที่จะนำเสนอเนื้อหาและผลงานของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชน และเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรภายในคณะด้วยค่ะ